นี่ค่ะมีเราเกมซากุระมีต้าค่ะวันนี้เรามาทำ มาจัดบ้านของเรานั่นเองไปเริ่มกันเลย เลื่อนจัดบ้านเนี่ยโบเห็ด ต่อไปตรงนี้ ใกล้กันเกิน ก็ดีก๋วยเตี๋ยวอยู่นะ ไอ้ที่วิ่งวิ่งวิ่ง เออไม่สวย ลบอันนี้ออกเลย ถ้าให้ลบอันสีกระโปรงโอ้ฉัน เราใกล้ๆกันเลย ดูมันก็สวยเท่ากัน ฮะต่อไป รวยจัด เต็มที่ รวยจัดเต็มที่คือว่า ไม่รู้เนี่ย อยู่ใกล้กันเลย อยู่แถวนี้เหรอ ได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่ บ้านสวยขึ้นเลย ลองไปดู ดูสิบ้านก็ยังไม่กวาด ให้แมวไปนอนพักก่อน ให้แมวขึ้นไปข้างบนด้วย อุ๊ย คิดว่ามันปิด แมวอยู่นี่นะห้ามไปนะจะให้แมวไหนหรอ ให้แมวไปพักผ่อนก่อนพักผ่อนห้องเราเนี่ย ห้องเราไหน นี่ อยู่นี่นะพักผ่อน รอกี่ชั่วโมงแต่มา นี่เธอก็พักผ่อนตาม นี่พักผ่อนนะ น่าอย่าหลับ ข้างล่างแล้ว เนี่ย ตกแต่งบ้านดูสวยขึ้นเนาะ ให้แจ้งตำรวจ เห็ด บ้านนี้มันมีสวน ไหน ดูได้อยู่นะ ได้ อุ้ย อันนี้เอาไปจัดข้างนอกเถอะ ดูมันจัดข้างนอกดีนะดีดีเอาไปจัดข้างนอก นี่ต้องคิดมานี้ไม่ต้องเอาละต้องคิดมานี้เถอะ แกนแกน จัดบ้านเท่เกินนะ นอนนอนนอน ตึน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  ตกแต่งบ้านดูสวยมากเลยจ้ะ แต่ว่าตกแต่งบ้านนี่ ออกมาไม่ได้หรอ ออกมาน่าจะสวยแน่เลย ฉันว่าอันนี้ออกไปแต่งข้างนอกดีกว่ามันใหญ่เกินไม่งง แต่งนี่แหละ นี่ คนมาบ้านเยอะแน่ ตกแต่งบ้าน นี่เลย ก็แค่ปิดผ้าม่านสองครบ ปิดผ้าม่าน จุดไฟ เอ็น อันนี้ต้องปิด แต่นี่ก็ปิดผ้าม่านหน่อย ก็ ปิดนิดโอ้ยปิดเยอะเกินอ่ะ เสร็จแล้ว ก็รับนี่แต่ข้างบนยังไม่เสร็จ ข้างบนดูสวยนะ เต้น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 ก็สวยดี191มีอะไรช่วยครับ นี่โทรหาตำรวจเหรอใช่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  สวย ไหนดู บ้านเริ่มสวยขึ้นไปจัดข้างนอกก่อนนะ จากข้างล่างทำจากข้างนอก นี่ คนมาบ้านเยอะมากเลยค่ะ ฉันชวนเพื่อนมาทั้งหมดแก๊งเลยจะเป็นอย่างไร ชนนี่ ต่อไปฟันนี้ปิด ยังไม่พูดไงยังไม่พูดตกแต่งบ้านก่อน แทน วันนี้ก็ยังไม่มี จันบนอีก นี่ บ้านสวยปะ ถ้าตรวจบ้านไม่เรียบร้อยถ้าไม่ตรวจบ้านไม่เรียบร้อยบ้านไม่สวยแน่ บ้านไม่สวยเพราะฉันแหละ นี่ไง มหาสรี โอ้บ้านโคตรสวย บ้านสวยปะ นี่ ดู ฮะ นี่ หาภาษาฝั่งนี้ ไอ้นี่ไม่ถูก เอาไว้ข้างล่างอยู่นั่นแหละ นี่ เดี๋ยว แป๊บ ไปเตรียมกับข้าวเอาไว้ก่อน กับข้าววันนี้ก็ไม่ได้กินแน่ นี่ตอนนี้มีหรือเปล่า เอ๊ะ เอ๊ะ อันนี้นั่งได้6คน เกมพอจับ บ้านดูสวยแก นี่ คนมาเยอะนี่ มาดูกันเลย เมื่อคนมา เพื่อจะไป AVP ก่อนนะไปโรงแรมให้ดีนะไปกรุงเทพให้ดีนะ นวล โอ้กรุงเทพน่าสวยมากตกแต่งนี่ มากรุงเทพตกแต่งช่วยค่ะโอเคค่ะมีคนตกแต่งด้วย โอ้ บ้านก็สวย ตกแต่งบ้านด้วยได้ไหม อะไรเนี่ย บอส ก่อนคิดมากไงจำบอได้เหรอ ก่อนคิดมาก โคตรใหญ่ ตอนที่ทำ ขนาดจัดยังไม่เสร็จน่ากลัวโคตรน่ากลัว อะไร ออกไปดูข้างนอกกันว่ามันเป็นอะไร ว้าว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  ไปดูกัน เขียวไม้เขียว จะคลิปมีฮะ ดู สวย เชีย ทำให้บ้านดูเลอะเทอะหมดเลย ลงมาข้างล่าง นี่ บ้านตกแต่งสวยมากเลย เราไปเป็นที่นั่น ที่นั่นอยู่ไหนนะที่นั่นเอ๊ะนี่แหละ นี่แหละที่นั่งของแท้จริง ต่อไปก็ต้องเป็นข้าวกัน ของแถมเลย โอ้เดินทางเกิดกิมมีฮา น่าจะจบคลิปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ค่ะลืมกดไลค์กดดิ่งไม่พลาดคลิปช่อง Namcha Ai Channel ค่ะสำหรับไปก่อนบ๊ายบายนะคุณผู้ชมมาคลิปหน้านะเอาวันไว้เนี่ย ต้องเอาวันไว้โต๊ะ โต๊ะอีมอง นี่โอ้โหบ้านโคตรสวย ดอกไม้โคตรเยอะ ไปดูต้นนี้กันว่า ดอกไม้ก็ยิ่งเยอะ นี่ลงมาชั้นล่างสุด เลย ให้ดูมาลงมาชั้นล่างสุดเลยอ่ะ